เฮามาฟังมงคลสูตรที่ 15 ต่อไป บำเพ็ญทาน ให้ทาน 21 ให้ทาน 21 อย่างคือ ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน มีผล 100 ให้ทานแด่ปุถุชนที่เป็นผู้ทุศีล มีผล 1000 ให้ทานแก่ปุถุชน ผู้ที่ถือศีล มีผล 100,000 ให้ทานแก่ผู้ที่ปราศจากความยินดีในกาม นอกพระพุทธศาสนา มีผล 100,000 โกฏิ ถวายทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุพระโสดาบันปัตติผล ถวายทานแก่ผู้เป็นพระโสดาบัน ถวายทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุพระสกิทาคามีปัตติผล ถวายทานแก่ผู้ที่เป็นพระสกิทาคามี ถวายทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุพระอนาคามีผล ถวายทานแก่ผู้เป็นพระอนาคามี ถวายทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุพระอรหันตปัตติผล ถวายทานแก่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ถวายทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายทานแด่พระสงฆ์สองฝ่ายที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถวายทานแด่พระสงฆ์สองฝ่าย ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ฝ่ายเดียว ถวายทานแด่พระภิกษุณีสงฆ์ฝ่ายเดียว ถวายทานแด่ผู้ที่สงฆ์สองฝ่ายใช้ให้ไปรับแทนสงฆ์ ถวายทานแด่ผู้ที่ภิกษุสงฆ์ใช้ให้ไปรับแทนสงฆ์ ถวายทานแด่ผู้ที่ภิกษุณีใช้ให้ไปรับแทนสงฆ์ 3. การบำเพ็ญทานเป็นมงคลได้อย่างนี้คือ 1. เป็นต้นเหตุแห่งความสุขทั้งหลาย 2. เป็นรากเหง้าแห่งสมบัติทั้งปวง 3. เป็นที่ตั้งแห่งโภคสมบัติทั้งปวง 4. เป็นเครื่องป้องกันภัยต่างๆแก่ผู้เดินทางในวัฏสงสาร 5. เป็นที่พึ่งพาอาศัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้า 6. เป็น คือที่อยู่แห่งราชสีห์ ฮู้อยู่บ่ที่อยู่ราชสีห์ คือที่เป็นคือที่อยู่สิงโต อันสำเร็จแห่งรัตนะ เพราะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ 7 เป็นเช่นกับพื้นปฐพี เพราะอาศัยได้อย่างดียิ่ง 8 เป็นเช่นเดียวกับเชือกที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของใจ 9 เป็นเช่นกับเรือช่อยให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร 10 เป็นเช่นกับผู้ที่แกล้วกล้าในสงคราม เพราะเฮ็ดให้เบาใจ 11 เป็นเช่นกับพระนครที่ตกแต่งอย่างแข็งแรง เพราะเป็นเครื่องป้องกัน 12 เป็นเช่นกับดอกปทุมคือดอกบัว บ่เปอะเปื้อนด้วยมลทิน มีความตระหนี่เป็นต้น 13 เป็นเช่นกับไฟ เพราะได้เผาบาปธรรม มีความตระหนี่ มีความโลภเป็นต้น 14 เป็นเช่นกับอสรพิษ คืองู เพราะได้กัดมลทิน มีความตระหนี่เป็นต้นออกไป 15 เป็นเช่นกับราชสีห์ เพราะบ่สะดุ้ง แกล้วกล้า 16 เป็นเช่นกับช้าง เพราะเป็นของมีกำลัง 17 เป็นเช่นกับโคอสุภราช เพราะเป็นปราชญ์ กล่าวว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง 18 เป็นเช่นกับพญาม้าวราหก เพราะส่งคนได้ถึงที่อยู่อันเกษม 19 เป็นทางดำเนินแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ 20 เป็นวงแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ 21 ให้มนุษย์สมบัติ 22 ให้สมบัติท้าวสักกะเทวธิราช 23 ให้สมบัติพญามาร 24 ให้สมบัติพระพรหม 25 ให้สมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ 26 ให้สำเร็จสาวกบารมีญาณ 27 ให้สำเร็จพระปัจเจกโพธิญาณ 28 ให้สำเร็จพระอภิสัมมาโพธิญาณ ดังตัวอย่างที่สินำมาประกอบในมงคลนี้ มีดังต่อไปนี้ 1. เรื่องพระเจ้านันทะ พระเจ้านันท กุตุมพีแห่งกรุงเมืองพาราณสี เห็นผ้าอนุวาตของพระปัจเจกพุทธเจ้า บ่พอได้ถวายผ้าห่มของตนแก่ท่าน ตายจากชาตินั้นแล้วได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จุติจากชาตินั้นได้มาเกิดในสกุลอำมาตย์ได้รับอภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ต่อมาสละสมบัติทรงออกผนวดพร้อมกับมหาเทวีพร้อมได้บรรลุฌาน ตายจากชาตินั้นได้ไปบังเกิดในพรหมโลกจุติจากพรหมโลกได้มาเกิดเป็นบุตรของสกุลหนึ่ง ออกบวชในพระพุทธศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าของเฮานี้ ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ มีพระนามปรากฏว่าพระมหากัสสปะเถระ ส่วนพระเทวี ได้เป็นบุตรีของตระกูลหนึ่งออกบวชเป็นนางภิกษุณีพร้อมกับสามี ได้สำเร็จพระอรหันต์ทรงมีพระนามปรากฏว่านางภัทกาปิราณี เรื่องที่สองเรื่องแม่ยิ่งยากจน แม่ยิ่งยากจนคนหนึ่งรับจ้างเฮ็ดงานอยู่3 ปีจังได้ผ้าย้อม ดอกดำเนื้อแน่นมาผืนหนึ่ง นางเห็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งถูกโจรลักจีวรไป นางตัดสินใจฉีกผ้านั้นถวายท่านองค์ครึ่งหนึ่ง พอเห็นท่านนุ่งห่มแล้วมีวรรณะสวยงามจึงเกิดประสาศรัทธา จึงได้ถวายผ้าอีกครึ่งหนึ่งแก่ท่านอีก แล้วได้ตั้งความปรารถนาแก่ท่านว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ หากดิฉันสิได้ไปเกิดในสถานที่ใดๆก็ตาม ขอให้ดิฉันมีรูปสวยงาม บ่มีไผเปรียบได้ ชายใดได้เห็น ให้เกิดความรักใคร่ชอบใจ จนบ่อาจดำรงตนอยู่ได้ ดังนี้ จุติจากชาตินั้นแล้วได้ไปบังเกิดในเทวโลก จุติจากเทวโลกมาเกิดในตระกูลเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติ80 โกฏ มีรูปสวยงาม ชายใดได้เห็นก็บ่อาจสามารถที่สิตั้งสติได้ ชนทั้งหลายจึงขนานนามนางว่า ภุมมาทันตี พระราชาใช้ให้อำมาตย์ ไปเบิ่งนางหลายต่อหลายคน คันพอเห็นนางแล้วเกิดความรักใคร่พอใจจนเกินไป บ่สามารถที่คุมสติของตนได้เวลานาง หาอาหารมาให้รับประทานบางคนตั้งใจหยิบอาหารเข้าปาก แต่เอาไปใส่บนหัวแน่ บางคนเอาไปใส่รักแร้แน่ บางคนเอาไปใส่หน้าผากก็มี ทั้งนี้ก็เพราะผลแห่งทานที่ตนได้ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่ได้เป็นแบบนี้ เพราะตนอธิษฐานเฮ็ดให้ได้รับอานิสงส์เป็นแบบนี้ 3. นันทิยะอุบาสก อุบาสกชื่อนันทิยะ เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ได้สร้างศรัทธา ได้สร้างศาลาสีมุขถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน หลั่งน้ำลงที่พระหัตถ์ของพระศาสดามอบถวายแล้ว เวลาสิ้นอายุแล้วได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เรื่องต่อไป เรื่องพระเจ้าอโศก พ่อค้าน้ำผึ้งคนหนึ่งได้ถวายน้ำผึ้งแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ปรารถนาให้ได้เป็นพระราชาในชมพูทวีป นางกุมภาสีชี้ทางแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าว่าพ่อค้านั้นปรารถนาสิเป็นพระราชา นางจึงปรารถนาสิเป็นอัครมเหสี ภายหลังได้เกิดมาเป็นพระราชาคือพระเจ้าอโศก ส่วนนางกุมภาสีได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอโศก มีพระนามว่าอสัญญทิมิตตา แปลว่าผู้มีขอพระหัตถ์และพระบาท เกลี้ยงเก่า เวลาคูเท่านั้นจังสิปรากฏ ทั้งนี้ก็เพราะผลจากตนได้ชี้บอกทางพ่อค้าที่จะถวายน้ำผึ้งแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้นเหตุ การบำเพ็ญทานเป็นของดีที่มีประโยชน์โสตธิผลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ดังที่ได้บรรยายมาตามตัวอย่างในมงคลสูตรที่15 ให้ฟังเอา พิจารณาตั้งใจฟัง ผู้ตั้งใจฟังย่อมได้ปัญญา ผู้จะตั้งใจที่สิเรียนรู้ ฟังแล้วย่อมเข้าใจ ย่อมเฮ็ดความเข้าใจ ดังสุภาษิตคำโบราณเพิ่นกล่าวไว้ว่า คนเกียจคร้านบ่มีศิลปะหนึ่ง คนบ่มีศิลปะบ่มีทรัพย์หนึ่ง คนบ่มีทรัพย์บ่มีมิตรหนึ่ง คนบ่มีมิตรบ่มีสุขหนึ่ง คนบ่มีบุญบ่มีความสุขหนึ่ง คนบ่มีบุญบ่ถึงพระนิพพานหนึ่ง จบมงคลสูตรที่ 15